สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirls Tarot นะคะ วันนี้ก็อยู่กับเค้กเช่นเคยนะคะ แล้วก็คลิป Situationship นะคะ EP ที่ 51 นะคะ ก็เราจะมาสับไพ่แล้วก็อ่าน เรื่องราวเหมือนเดิมนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นเรื่องราวของใครก็ได้นะคะ เป็นเรื่องของคุณหรือว่า เรื่องของเค้กเอง หรือว่าเป็นเรื่องของคนอื่นๆที่เข้ามาดูนะคะ ถ้ามันตรงมันอาจจะตรงบ้างบางส่วน หรือว่าไม่ตรงเลย หรือว่าจะตรงทั้งหมดเลยก็เป็นไปได้นะคะเรื่องในอดีตอนาคตปัจจุบันอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่าเรื่องราวจะออกมาเป็นแบบไหนก็เหมือนมาฟังนิทานอะเนาะเห็นหลายๆคนก็ชอบบอกว่าวันนี้คุณเค้กไม่อัพนิทาน <laughs> ให้ฟังหรอนิทานก่อนนอนอะไรเงี้ย วันนี้จะใช้ไพ่สำรับนี้นะคะซานต้านะคะไม่ได้ใช้นานแล้วเนาะคิดถึง วางอยู่นู้นไกลมากเลยด้านหลังเป็นนี้นะคะด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะคะเป็นแบบ หัวกะโหลกแต่ว่าสวย นี่นะคะ ก็ โอเค เดี๋ยวเค้กขออนุญาตสับไพ่ก่อนนะคะแล้วก็ เดี๋ยวเราจะเริ่มอ่านกันเหมือนเดิมนะคะ คลิป Situationship มันจะเป็นคลิปที่เราได้พูดคุยกันบ้างเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างนี้เนาะไม่เหมือนคลิปอื่นๆช่วงนี้นะคลิปแบบ <laughs> เค้กทำงานนี้ทำงาน งานประจำเนาะเขาเรียกงานประจำเหนื่อยมาก <laughs> รู้สึกแบบสมองล้าอะไรอย่างเงี้ยแต่สนุกนะคะเหนื่อยแต่สนุก เราก็จะเป็นตัวสร้างสีสันในกลุ่ม <laughs> อะไรอย่างนี้ จนบางทีเพื่อนก็แบบ พลังเยอะจังเลยเนาะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ทำไมเธอพลังเยอะอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย โอเคเราตัดครึ่งหนึ่งนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราอ่าน อ๋อแล้วก็ใครที่รอเค้กตอบข้อความส่วนตัวนะคะเค้กทยอยตอบอยู่นะคะก็ <laughs> รอนิดหนึ่งนะคะเพราะว่าหลังจากเค้กเลิกงานประจำเนี่ยเค้กก็จะอยากพัก ผ่อนใช้เวลาส่วนตัวประมาณแบบ 2-3 ชั่วโมงอะไรเงี้ยแล้วก็หลังจากนั้นเค้กค่อยจะมาเริ่มทยอยตอบข้อความนะคะก็อาจจะตอบช้านิดนึงเพราะว่ามีคนทักเข้ามาเยอะมากเลยช่วงนี้นะคะก็ขอบคุณมากที่ให้ความสนใจเค้กก็หวังว่าเค้กจะช่วยตอบคำถาม ให้กับทุกๆคนได้บ้างไม่มากก็น้อยอะไรอย่างเงี้ย ยังไงก็ ให้ถือคติที่ว่าหมอดูคู่หมอเดานะคะก็อย่าเชื่อไปซะทั้งหมดอ่านแล้วก็พิจารณามีสตินะคะเพราะว่าเอาจริงๆชีวิตเราอ่ะเรารู้จักตัวเองดีที่สุด เรารู้จักคนที่เราพูดคุยด้วยมากกว่าหมอดูด้วยซ้ำว่า คนคนนี้นิสัยยังไงเป็นคนยังไงฉะนั้นก็ดูเป็นไกด์ไลน์แต่ว่า อย่าไปแบบ เชื่อ สนิทใจเลยอะไรอย่างนี้นะคะก็เพราะอันนั้นก็จะไม่ดีนะคะเค้กก็จะไม่แนะนำอะไรเงี้ย โอเคเราอ่านไพ่กันเลยนะคะ เขา <chuckles> ตอนเนี้ย เขารู้สึกว่าเขาหมด passion เขาไม่มี passion เลย กับคุณ หรือว่าความสัมพันธ์นี้นะคะ แต่ตัวคุณน่ะ ยังไม่รู้ตัวว่า อีกคนหนึ่งอะหมด passion คุณไม่รู้ว่ามีคลื่นใต้น้ำอยู่ณเวลานี้ที่มันกำลังก่อตัวแล้วมันจะแบบเกิดเป็นคลื่นยักษ์อะไรประมาณเนี้ยแบบคลื่นใต้น้ำอะ คุณไม่รู้นะคะ เพราะทุกอย่างมันเงียบสงบมาก เขา ไม่ได้พยายามเตาะคุณจีบคุณเหมือนสมัยที่แบบยังไม่ได้คบหากันอะ ยังไม่ได้แบบพูดคุยกันไม่เหมือนช่วงโปรโมชั่นไม่เหมือนช่วงแรกๆอะค่ะ เขาก็คือเหมือนคล้ายๆแบบเลิกทำไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาไม่ได้มีความอยากที่จะทำนะคะ ถามว่าคุณรู้ไหมก็รู้นะคะ แต่ว่า หมายถึงว่าคุณมองว่ามันเป็นเรื่องปกติที่แบบ เขาจะ พอหมดช่วงโปรโมชั่น ผู้ชายก็จะแบบไม่ได้มาแบบ ซื้อดอกไม้ให้วันวาเลนไทน์หรือแบบ ซื้อของขวัญให้ทุกวันสำคัญอะไรอย่างเงี้ย คุณมองว่ามันเป็นเรื่องปกติ แล้วก็คุณค่อนข้างที่จะ เวลามีปัญหาอะไรในความสัมพันธ์อะเหมือนคุณค่อนข้างที่จะ ไม่กล้าที่จะเปิดอกพูดคุยกับเขาตรงๆ เพราะว่า เหมือนกลัวทะเลาะอะเหมือนคุณกลัวเขาไม่รักไงก็ไม่รู้อะแบบ ถ้าพูดไปต้องทะเลาะกันแน่เลย ไม่พูดดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณไม่กล้าพูดแม้แต่จะแบบ คุณไม่กล้าแม้แต่จะบอกเขาว่า เออช่วงนี้เธอดูเปลี่ยนไปนะ มีอะไรเปล่า เบื่ออะไรไหมบอกเราได้นะอะไรอย่างเงี้ย คุณไม่กล้าถามด้วยซ้ำ คุณกลัวว่าเขาจะไม่รัก คุณกลัวว่าเขาจะไม่รัก มันเป็นความรู้สึกแบบนั้นนะแบบ กลัวแฟนจะไม่รัก กลัวแฟนจะไม่รักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กลัวแบบ กลัวเขาจะไม่พอใจในตัวคุณอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาอะ ถ้าให้เขาเลิกตอนเนี้ยเขาไม่เสียใจเลยนะ เขาพร้อมเดินออกจากความสัมพันธ์มากนะคะ ในขณะที่ตัวคุณอะก็คือพยายาม ไม่ใช่พยายามสิ คุณมองไม่เห็นจริงๆนั่นแหละ แบบ ต่อให้ในใจจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่เหมือนเดิมนะระหว่างเรากับเขาอะไรเงี้ยแต่คุณก็แบบ คงไม่มีอะไรหรอกคงปกติมั้งสำหรับคนที่เป็นแฟนกันมาแล้วช่วงเวลาหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแบบเป็นปีๆอะเนาะก็ แต่ไพ่ก็แอบบอกเหมือนกันนะว่าคุณแบบพยายามปิดตาตัวเองมองไม่เห็นว่าความสัมพันธ์มันใกล้จะจบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตัวเขาอยากจะไปเริ่มใหม่นะคะ The World เขาอยากจะไปเริ่มใหม่ในชีวิตของเขา เพราะว่าเหมือนชีวิตเขาขาดสีสันในตรงส่วนที่เป็นส่วนของ intimacy เรื่องของความรักเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันขาดไปมันหายไปนะคะ ถามว่า มันหายไปเพราะตัวคุณด้วยไหม ก็มีส่วน แต่ ก็มีส่วนเพราะว่าเหมือนคุณทำงานเยอะคุณทำงานหนัก แล้วคุณก็ไม่ค่อยดูแลตัวเอง ไม่ได้มีเสน่ห์เหมือนตอนแรกๆที่ก่อนที่จะคบกับเขาอะค่ะ แบบที่ว่าถ้าก่อนที่คนเราจะคบกันแล้วจีบกันเฉยๆเนี่ย เราจะแบบเวลาไปเจอกันกินข้าวเราจะแบบโอ๊ยเลือกชุดแล้วเลือกชุดอีก fitting แล้ว fitting อีกอะไรอย่างเงี้ย ก่อนที่จะไปเจอ แบบตัวก็จะหอมผมก็จะหอมอะไรอย่างเงี้ย แต่พอคบกันคุยกันรู้จักกันมานานๆสักพักแล้วก็แบบไอ้เรื่องพวกนั้นก็จะหายไปด้วยความชินน่ะค่ะ ด้วยความชินก็เลยไม่ได้ใส่ใจตรงนั้น แต่มันมีผลกับอีกคนหนึ่งไง เขายังไม่ได้มีคนอื่นนะคะ เขายังไม่ได้แบบคิดว่าเขาจะต้องนอกใจหรืออะไรอย่างเงี้ย เขาไม่ได้มีคนอื่น เขาแค่รู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันมาถึงทางตันน่ะ มันคือเรื่องของเขากับคุณไม่ได้เกี่ยวกับใคร อะไรอย่างเงี้ย เนี่ย แล้วคุณมีอะไรคุณไม่พูดเลย เก็บไว้ เก็บไว้ มีอะไรเก็บไว้ในใจ เครู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่เขาไม่ชอบด้วยเหมือนกัน แบบว่า คล้ายๆเหมือนเขามองเห็นปัญหาอยู่คนเดียวเหรอวะ ทำไมคุณไม่เห็นวะ อะไรอย่างเงี้ย เพราะคุณไม่พูดอะไรเลย แบบก็อยู่มาในความสัมพันธ์ ถ้าถามว่ารักไหมก็รัก คุณก็ตอบไปอะไรเงี้ย คุณไม่อยากมีปัญหา ไม่อยากทะเลาะ แล้วก็ไม่อยากให้มันแบบ เกิด อะไรที่มันเป็นการแบบ แฟนทะเลาะกันอย่างเงี้ยค่ะ คุณไม่อยากให้มันเกิดขึ้น คุณก็เลยไม่พูด พอไม่พูดปัญหาก็ไม่ถูกแก้ อะไรที่อยู่ในใจคุณมันก็สะสมไปอย่างนั้นอย่างนั้นเรื่อยๆทุกเรื่อง แกรู้สึกว่าคุณไม่ใช่ผู้หญิงขี้เมาด้วย แบบขี้เมานะ ไม่ใช่ขี้เมา ขี้เมาในที่นี้คือ มีเรื่องอะไรกับแฟนแล้วก็โทรไปหาเพื่อนอะแบบว่า วันนี้ทะเลาะกันอีกแล้วเรื่องนี้เรื่องนี้นี่เว้ยอะไรอย่างเงี้ยไม่คุณเก็บไว้กับตัวเองหมดเลย ไม่พูดเป็นคนไม่พูดอะนะคะ <laughs> เขาไม่อยากไปต่อแล้วอะจริงๆนะคือไพ่ทุกใบนี่แบบ อุ๊ย เห็นไหมคุณรู้แต่ว่าคุณอะ ปิดตาตัวเองอะ คุณรู้ว่าคุณกับเขาอะน่าจะไม่ได้อยู่กันไปจนถึงวันแต่งงานหรอก แต่ก็ ยังไม่ได้อยากจะพูดอะไร เขาจะเริ่มชัดเจนขึ้นเรื่อยๆว่าเขาอยากมีอิสระ ไม่ทางคำพูดก็ทางการกระทำนะคะ เขาจะชัดเจนขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้ว ตัวคุณก็จะหันไปโฟกัสที่เรื่องงาน เรื่องอะไรที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวเอง มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเหมือนกัน ยิ่งทำให้คนสองคนห่างกันออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ตัวเขานะคะเริ่มที่จะ ให้เวลา กับเรื่องของตัวเอง เพื่อนเพื่อนร่วมงาน ซะส่วนใหญ่ กลับมาที่บ้านหรือพูดคุยกับคุณแค่ 2-3 คำแค่นั้น นะคะ ไม่ได้มี อะไรพิเศษเลย แล้วก็ ตัวคุณเองอะ เมื่อไหร่ก็ตามที่มาเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเขาอะคุณจะแบบไม่เอาไม่กล้าไม่พูดไม่อยากทะเลาะไม่อยากเถียงไม่อยาก bring issue ไม่อยากนำปัญหาใดๆขึ้นมาพูดทั้งนั้น เขาพร้อมเลิก เลิกแบบไม่เสียใจด้วย เพราะว่า เขาหมดใจแล้ว คุณเองก็เหมือนคนที่เย็นชาและไม่รู้สึกอะไร คุณไม่รู้สึกถึงความสุขมาตั้งนานแล้ว แต่คุณไม่พูด แสดงว่าทั้งคู่ก็รู้ตัวอยู่แล้วอะดิ เนี่ยเขาก็ไปโฟกัสในเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ได้ มีคนอื่น คุณไม่ได้รู้สึกว่า คุณโลเลหรือว่าอะไรเลย ถ้าเขาจะไปคุณพร้อมที่จะให้เขาไป เพราะว่า คุณรู้ว่าเขาไม่มีความสุข ที่อยู่กับคุณ มันเหมือน มีการตั้งคำถามมั้ง ตอนจะเลิกกันอะ คุณมันจบกันเหมือนเพื่อนอะค่ะ เหมือนคุณคบกันมานานมาก จนความแบบโรแมนต์มันกลายเป็นเพื่อน วันที่จบกันอะ ที่เค้กบอกมาว่าเขาไม่เสียใจเลย ถ้าจะต้องเลิกกับคุณน่ะ คือมันปล่อยกันไป มันดีกว่าที่จะยื้อกันไว้ คือปล่อยให้อีกคนนึงไปมีชีวิตของตัวเองอะ มันดีกว่า ที่จะยึดกันไว้ แต่เขามีความรักและความผูกพัน ให้กับคุณเสมอมา อย่างที่บอกว่าเขาไม่ได้มีคนอื่นเลย แต่ความสัมพันธ์นี้มันขาด passion ขาดการดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันขาดสิ่งที่มันควรจะมี หรือไม่ตอนที่เริ่มต้นน่ะ คุณอาจจะเริ่มต้นความสัมพันธ์มาแบบ เริ่มจากเพื่อน แล้วเปลี่ยนมาเป็น romance อะไรอย่างเงี้ย แล้วพอถึงจุดจุดหนึ่งที่มัน คุณก็จะโอเค ฉันก็โสด ทำงานมีเงินของฉันไปนะคะ Nine of Pentacles เป็นการตัดสินใจคล้ายๆแบบ รู้กันเอง แล้วก็ตัดสินใจแบบที่ รู้ว่าเหตุผลคืออะไร ต่างคนต่างอยากให้อีกคนไป เดินในเส้นทางที่ตัวเองอยากเดินและมีความสุข มากกว่าที่จะยื้อกันไว้ เขาเองก็ชัดเจนนะคะว่าการเลิกกันครั้งนี้มันไม่ใช่ว่าเขาไม่ผูกพันหรือว่าไม่รักคุณแบบ ความรักมันยังอยู่ แต่มันอาจจะไม่ใช่ในฐานะคนรักอะ มันอาจจะเป็นฐานะเพื่อนสนิท คนที่รู้จักกันดีมากๆคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่า ไม่ใช่คนที่จะแบบแต่งงานหรือเป็นภรรยาหรือจะเป็นสามีกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เป็นคนที่ไว้ใจซึ่งกันและกันได้ ตัวเขาไม่ได้มีคนอื่น และยังไม่ได้คิดที่จะมองหาคนอื่น อย่างที่บอกว่าเขายังมีความ เนี่ย มันเป็นความผูกพัน เป็นความรู้สึกดีๆ แต่ว่า <laughs> มันไม่มี passion เขาไม่ได้มองหาคนอื่นเลย แล้วก็ไม่ได้คิดด้วยว่าตัวเองจะต้องแต่งงานหรือว่ามีคู่มีอะไรแบบ หลังจากที่เลิกคุณไปจะต้องหาคนใหม่ จะต้องเหงาอะไรเงี้ย เขาไม่ได้คิดเลย เขาแค่ ทำงานทำมาหากิน แล้วก็ใช้ชีวิตของเขาให้ดี แค่นั้น ส่วนตัวคุณเองอ่ะ คุณก็ไม่ได้คิดว่าคุณจะต้องแบบปรับเปลี่ยนตัวเองอะไรเพื่อให้แบบ ฉันต้องเซ็กซี่ขึ้นเหรอ ฉันต้องสวยขึ้นเหรอ เพื่อให้แบบผู้ชายมารักนั่นนี่ ฉันจะต้องแบบว่ามีความมั่นคงต้องเปลี่ยนไปเหมือนคนนั้นคนนี้เหรอ ฉันถึงจะมีแฟนมีผู้ชาย ไม่ คุณรู้สึกว่าคุณไม่ต้องเปลี่ยน คุณก็แฮปปี้กับชีวิตของคุณดี และการที่ตัดสินใจปล่อยมือกันในฐานะคนรักครั้งนี้คือไม่เป็นคนรักแล้วอะไรเงี้ย มันเหมือนกับ เขา ได้มีอิสระ อีกอย่างหนึ่งเครู้สึกว่าเนี่ย มันเป็นไพ่ฝั่งเขาก็จริงแต่มันเหมือนเขาขอบคุณมั้ง ขอบคุณสำหรับความอดทนแล้วก็ความรักความซื่อสัตย์ที่คุณมีให้เขาเสมอมา เครู้สึกว่าคุณไม่เคยทำให้เขาอึดอัดเลย คุณให้เกียรติเขาทั้งต่อหน้าแล้วก็ลับหลัง คุณมีอะไรคุณเก็บไว้คุณไม่พูด เรื่องไม่ดีก็ไม่เอาไปเล่าให้คนบุคคลที่3ที่4ฟังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขา มันเป็นความรู้สึก ตื้นตันมั้งแบบขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณที่แบบดูแลดีมาตลอด และคุณเองค่ะ คุณไม่ได้โทษตัวเองด้วยว่าความสัมพันธ์มันจบ เพราะว่าคุณไม่ดี คุณไม่เซ็กซี่ คุณไม่โทษตัวเองเลย คุณรู้คุณค่า ในตัวเองดีมากๆ และไอ้การที่คุณเป็นคนแบบนี้เนี่ย มันทำให้เขาแบบรู้สึกว่า ดีใจที่ครั้งหนึ่งได้รักกัน ได้รู้จักกันน่ะ ได้สนิทกัน ได้พบเจอกับคนรัก แบบเนี้ย แบบคุณอะไรเงี้ย แต่คุณกับเขาอาจจะไม่ได้แบบ meant to be ไม่ได้แบบเกิดมาเพื่อคู่กันอะไรประมาณเนี้ยค่ะ ตัวเขาไม่ได้มองหาคนใหม่จริงๆนะคะ เขาไปเรื่อยของเขาแบบที่ว่า เขาไม่ได้ต้องการใคร มันเหมือนเขาไม่มีคุณ แต่เขามีคุณ งงใช่ไหม เขาเลยไม่ต้องการใคร ส่วนตัวคุณน่ะ คุณไม่ได้รู้สึกว่าฉันถูกทิ้งฉัน <chuckles> มันคือการตัดสินใจของคนสองคนน่ะนะคะ แล้วคุณก็แฮปปี้กับชีวิตคุณดี คุณไม่ได้ต้องการ คือความสำเร็จของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะ มันไม่ได้จำเป็นว่าเฮ้ยฉันต้องมีบ้านมีรถมีครอบครัวแต่งงานมีลูกอันนี้คือประสบความสำเร็จ ไม่ สำหรับคุณน่ะ คุณมีความสุข คุณรู้คุณค่าในตัวเอง คุณ เหมือนคุณเอาชนะ อีโก้ มีความอดทน เอาชนะความโกรธ ความหึงหวง ความ เหมือนคุณน่ะ ชอบเอาชนะใจของตัวเอง ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณทำได้ คุณจะรู้สึกว่าคุณประสบความสำเร็จ แบบที่ว่า คุณไม่ได้อยากจะเอาชนะใจเขา แต่ถ้าคุณรักเขา คุณจะรักแบบที่ควรจะรัก เค้กหมายความว่า คุณจะให้เกียรติเขาทั้งต่อหน้าและลับหลัง คุณจะไม่พูดอะไรที่เขาไม่สบายใจ คุณจะรักและดูแลสุขภาพกายเขาอะ เรื่องกินอาหารเรื่องอะไรเงี้ย คือคุณรักในแบบที่ รักแบบจริงใจ <chuckles> รักแบบว่า เออ รักนะ ถึงทำให้ รักถึงไม่เห็นแก่ตัว รักถึงได้แบบ ไม่อยากให้แบบว่าต้องแบบไม่สบายใจ ส่วนตัวเขาอะ เขาไม่ได้มองเห็นไอ้สิ่งที่คุณทำแบบเนี้ยตรงๆหรอก แต่เขารู้สึกได้ เขารู้สึกได้ว่า ทั้งหมดที่คุณทำให้เขาอะ ที่คุณอดทนหรือคุณไม่พูดหรือนั่นหรือนี่ใครจะมองว่ายังไงก็ตาม แต่เขารู้สึกได้ว่ามันคือความรัก ที่เต็มไปด้วยความเสียสละเข้าใจอดทนทุกอย่างและคุณไม่เสียใจเลยที่ความสัมพันธ์มันจบลงเพราะคุณทำดีที่สุดแล้ว ไพ่หมดแล้วนะคะ เขา ใช้ชีวิตแบบที่ไม่ได้ต้องการใคร มีความสุข กับการทำงานกับชีวิตของตัวเองอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่อย่างที่เค้กบอกมันมี1ถ้วยอันนี้9ถ้วยอันนี้1ถ้วยอยู่ฝั่งเขาหมดเลย มันเหมือน คุณให้อิสระซึ่งกันและกันแต่ว่าเขายังมีความรักของคุณแล้วก็ความดีของคุณความทรงจำเกี่ยวกับคุณอะ อยู่กับเขาไปด้วยทุกๆวันมันเลยทำให้เขารู้สึกว่าเขาเติมเต็มไม่ได้ต้องการใคร ทางความรู้สึก แต่ถ้าทางกายก็อีกเรื่องแต่เค้กไม่เห็นนะว่าเขาจะมีใครในเรื่องของทางกายอะไรเงี้ย ตามไพ่อะนะ เขาอยากให้คุณมีความสุขเหมือนกัน ซึ่งในขณะที่เขาโสดแบบเนี้ยตัวคุณ จะมีคนใหม่ๆเข้ามานะคะเป็นคนที่ อายุน้อยกว่า พูดเก่ง ฉลาดเกินวัยนิสัยโตเกินตัวอะไรเงี้ยโตเกินอายุ เป็นคนคนละแบบกับคนรักเก่าของคุณเลยซึ่ง ไม่ว่าคุณจะตัดสินใจคบกับคนใหม่คนนี้หรือไม่ในฐานะอะไรก็ตาม เขาคนนั้นน่ะคนเก่าของคุณเนี่ย เขายินดีกับคุณเสมอไม่ว่าจะ เรื่องอะไรก็ตามที่คุณประสบความสำเร็จ หรือว่าถ้าคุณจะเปิดใจให้คนใหม่ๆที่เขา หวังดีแล้วก็ รักคุณอย่างจริงจังจริงใจอะไรอย่างเงี้ย คนรักเก่าคุณคนเนี้ย เขาก็คือเขา happy I'm happy I'm แบบ I'm happy for you อะไรเงี้ย ซึ่งการตัดสินใจแยกกันแบบเนี้ยไปเดินในทางของตัวเองอะ ต่างคนต่างมีความสุขมากกว่าที่จะยื้อกันไว้ต่อไปในความสัมพันธ์ คิดว่ามันก็ดีนะ แล้วจบแบบไม่เศร้าเลยจบแบบเหมือนคนเข้าใจกันดี แล้วรักกันมากแบบที่ว่า ไม่เห็นแก่ตัวต่อกันอะ โดยเฉพาะคุณ คุณไม่เห็นแก่ตัวกับเขาเลยอะ โอ้ยดีจังเลย น่าจะเป็นคนที่แบบว่า วิญญาณแก่มากๆ เป็นคนที่หมายถึงตัวคุณอะนะคะ เป็นคนที่เวียนว่ายตายเกิดหลายหลายภพชาติอะไรอย่างเงี้ย วิญญาณอายุเยอะ ค่อนข้างเข้าใจคน เข้าใจความเป็นมนุษย์ ความซับซ้อนของจิตใจมนุษย์ ประมาณนี้ ส่วนคนเนี้ยที่เป็นผู้ชายที่เข้ามาใหม่อะไหนละไปไหนละไพ่ใบนั้นเมื่อกี้ ที่เข้ามาใหม่ที่แกว่าอายุน้อยกว่า แต่โตเกินวัยอะ พลังงานจิตวิญญาณเขาอะ ใกล้ๆกับคุณ แต่อายุจริงๆเขาอะในชีวิตจริงอะอาจจะน้อยกว่า แต่จิตวิญญาณคือแก่พอๆกันเลยประมาณเนี้ยค่ะ ระดับความคิด ส่วนเขาอีกคนอะ คนที่เป็นคนรักที่แยกกันเนี่ย เขาอายุ เลเวล อะไรนะ โซอะ น้อยกว่าคุณมากๆ แต่ก็เป็น soulmate กันนะ ได้ใช้ช่วงเวลาหนึ่งร่วมกัน แล้วก็แยกกัน ประมาณนี้ค่ะ ไพ่หมดแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากที่เข้ามาฟังนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ